สวัสดีครับสวัสดีครับSunitJoนะครับ อยู่ที่หาดบางเบิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการแร่ปลาแบบขั้นเทพนะครับ แบบ ญี่ปุ่นนะครับ แบบซาซิมินะฮะนี่ครับ เขาเรียกว่าปลาแป้นนะฮะ จะเป็นปลาลักษณะเนื้อ สีออกขาวๆนะฮะแล้วก็มีผิวหนังสีออกเหลืองๆขาวๆนะฮะ นี่เป็นวิธีการกรีดเอาแต่เนื้อนะครับ นี่ฮะ ปลาชนิดนี้จะเป็นปลาที่มันมีก้างเยอะนะครับ มีก้างตรงกลางนะฮะ เป็นก้าง แต่ว่าส่วนตรง ลำตัวตรง ส่วนด้านข้างจะมีเนื้อเยอะนะฮะ แล้วก็จะไม่มีก้างปนอยู่นะครับ เขาก็จะกรีดเอาแบบนั้นนะครับ แบบที่เห็นนะด้านนู้นนะครับ นี่ครับ กรีดเอาแต่เฉพาะเนื้อของมันนะฮะ ตัวนี้ถามว่าเนื้อนี่เอาไปทำอะไรครับ ส่วนมากเขาจะไปทำแบบ ทำอะไรทานนะครับ ปลาเนื้อนี่ห่อหมกเหรอ
ห่อหมกชุบแป้งทอด
ห่อหมกชุบแป้งทอดอะไรพวกนี้ครับ อ๋อ แล้วถ้าร้านอาหารเขาซื้อไปเขาไปทำอะไรนะประมาณนี้เหรอ
แล้วแต่เขามันทำได้ทุกอย่างเมนูของเขา
อ๋อ
แล้วแต่ไปดัดแปลงข้าวต้มก็ได้อะไรก็ได้
ทำข้าวต้มปลาได้นะ อ๋อครับนี่เป็นข้าวต้มปลาเนี่ยเวลาแล่เสร็จนะครับ เนี่ยเนื้อจะออกมาแบบนี้นะฮะ โอ้ สุดยอดครับ ปลาพวกนี้มันติดมากับ อวนนะ อวนปลาทูเหรอครับ
บัวปลาทู
อ๋อ มันติดมากับอวนปลาทูทีนี้ เขาก็จะคัดออกนะฮะ ตัวนี้ส่วนมากเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอามานะครับ แต่มันมาติดในอวนเขานะฮะเขาก็เลย หาวิธีทำเอา ทำให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็เลยเอามาแล่เอาเนื้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ขายเป็นถุงนะฮะ บางทีก็ทำเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงนะฮะ ขายโลละเท่าไหร่ครับ ถ้าทำเป็นถุง
10 บาท
โลละ60 บาทนะฮะ ก็จะมีแม่ค้ามาซื้อไปนะครับ โลละ60 บาททำเป็นถุงเป็นถุง โลนึงก็ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเขาจะคัดเอาแต่เนื้อนะฮะ พวก หัวพวกก้างนี่ไม่มีเลยนะครับ จะได้แบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ โลนึงได้ถุงใหญ่ๆเลยนะครับ ถุงเบ้อเร่อเลยนะ นี่ครับทั้งหมดนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ถึง2 โลไหมฮะนี่ครับถ้าแล่เอาแต่เนื้อนะถึงไหม
ประมาณโล
เนี่ยหมดเนี่ยนะโหตะกร้านี่คิดดูฮะ ก็ได้แค่โลเดียวนะเขาบอกนะครับ ก็แสดงว่า โอ้ก็ได้แค่60 บาทนะครับ ก็เสียเวลาทำกันนะฮะนี่ครับ ก็เวลาใครที่มาซื้อก็อย่าต่อรองนะครับ เพราะว่าทำยากด้วยนะฮะนี่ครับ สำหรับปลาแป้นนะฮะปลาแป้นแล่เอาแต่เนื้อนะครับ นี่ฮะ ไหนจะไปกว่าจะได้มาจากทะเลนะครับ แล้วก็มาแล่เอาเนื้อนะครับ <laughs> นี่ครับ สุดยอดเลยครับ อ๋ออันนี้กินดิบแบบซาซิมิญี่ปุ่นไม่ได้นะครับใช่ไหม
ได้
เอาได้เหรอ
ได้ แล้วก็ต้มน้ำจุ่มแล้วก็ลวกจุ๊บก็ขึ้นเลยมันก็หวาน
โอ้ อ๋อลวกจิ้มแบบ กินแบบซาซิมิอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะ แต่สี
แต่อันนี้มันเป็นปลาบ้านเรามันไม่ได้ไปเป็นปลาของเขาไง
อ๋อ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
แต่สีมันดูเนื้อมันไม่น่าทานไม่ออกแดงแน่นะครับนะ
ไม่หวานไม่ได้แต่หวานนะ
อ๋อ
เวลาเราลวกน้ำอะ น้ำพุ่งแล้วก็จุ่มก็ขึ้นเลยนะ
แล้ว อ๋อลวกน้ำแบบร้อนๆนะครับแล้วก็ เอาไปจิ้มน้ำจิ้มทานเข้าปากเลยนะครับอย่างนั้นนะเนื้อจะได้เนื้อรสชาติที่หวานๆนะครับนี่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ จิ้มส่วนมากเขาทำเหมือนน้ำพริกเกลืออะไรแบบนี้นะลวกจิ้มอร่อย
ครับ
หวานหวานอย่างเงี้ยอร่อย
นี่ครับ เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านชาวประมงของหาดบางเบิดนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวหาดบางเบิดนะครับมาดูได้นะครับวิธีการ แล่ปลาหรือว่าวิธีการ ตากปลาตากหมึกอะไรพวกนี้ครับ ก็เป็น ชาวบ้านเขาทำกันอยู่ประจำนะฮะใครมาเที่ยวก็มาเรียนรู้ได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ